สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับก้องนะครับ แล้วก็พี่หญิงนะครับ กับร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองนะครับ
เก้า
ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่วันนี้มี
ต้องบอกว่าเดี๋ยวก่อนที่จะพาไปดูรถต้องบอกก่อนว่าช่วงเนี้ยต้องให้กล้องนะคะออกหน้าเขาเรียกว่าอะไรกล้องออกหน้ากล้องไม่งงเนาะ
รถ อ๋อ ได้ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก้องจะขึ้นมารีวิว
<laughs> บ่อยๆหน่อย ใช
ให้ทุก่คนได้เห็นหน้ากันบ่อยๆนะครับ แล้วก็จะนำรถใหม่ๆนะ
ใช่
ที่อยู่ในร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองนะครับ
ค่ะ
มาให้ชมกันแน่นอนนะ
ใช่ ใช่
ใครที่เป็น เอฟ ซี ของเฮียวิทยานะครับ ต้องติดตามมาได้เลยนะจะได้ไม่พลาดรถสวยๆคุณภาพดีๆนะครับ
ใช่ ค่ะ
ของร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ
นี่
เอฟ ซี เข้ามาที่ร้านเนี่ยจะได้คุ้นหน้าคุ้นตากับกล้องเนาะ
ใช่ครับ ก็คือถ้าเข้ามาหน้าร้านเนี่ย
จะได้อืม
เบื้องต้นเอ่อถ้าจะเข้ามาอยากให้โทรนัดไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
โทรมาสอบถามว่า หนึ่ง รถคันที่สนใจอยู่ไหม
ใช
นะค่รับ เพราะว่ามีบางทีมีลูกค้าเอ่อ เอฟ ซี จากต่างจังหวัด
ค่ะ
นะ บินตรงมาเลยบอกว่า อุ๊ย รถสวยอยากมาดูที่ร้าน แต่พอมาถึงรถติดจอง
รถ ใช่รถขายแล้ว
นะครับ ใช่ คือรถที่ร้านเราอะเฮียวิทยาคัดกับมือจริงๆนะค่รับ
ใช
ไปที่บ้านวันก่อนก็ไปที่ราชบุรีมา
อืม ใช่
ใช่ไหมฮะได้รถมา
พี่หญิงก็ลงคลิปไว้เป็นช็อตสั้นอยู่เนาะคันนั้นเลขไมล์เป็น
ใช่ใช่อืม เนาะ
Fortuner Legender เดี๋ยวนะ สองจุดสี่ ขับ สี่ ตัวท็อปปียี่สิบสาม
อือฮึ
มั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ
ครับ
เลขไมล์แค่ สองหมื่น โล
โอ้โห
เดี๋ยวเฮียวิทย์น่าจะมาใช่
มาลงรีวิวให้ฟัง
ใช่คันนั้นสวยกริป
นะครับสวยจริงๆนะครับซึ่งนั่นแหละครับ
ใช่
ซึ่งรถของเราไปไวจริงๆนะ
ค่ะ ใช่
ใครเห็นคันไหนถูกใจรีบโทรมาจองได้เลยนะครับ
ค่ะ
มีบริการซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศนะครับ ซื้อสดก็ไม่บวกแวตนะ
ใช่
ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับ ก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ออนไลน์ถึงที่บ้านได้เลยนะครับ
ใช่
เนาะโทรเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์
ค่ะเบอร์บอกเบอร์กล้องหน่อย
อ่ะถ้าเบอร์กล้องนะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ เก้า หก สาม ห้า เก้า นะครับ โทรเข้ามาได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ ก็ไม่ว่าจะตอนไหนโทรเข้ามานะ แต่ถ้าไม่รับสายอาจจะติดธุระนะครับนิดนึง หรือถ้าโทรมาตอนกลางคืนอาจจะหลับแล้วนะครับไม่ว่ากันโทรเข้ามาได้เลย
<laughs> ใช่ใช่
ถ้าไงถ้ามีเบอร์
ค่ะ
missed call หรือว่ายังไงจะต้องโทรกลับอีกที
ใช
นะครับ ไม่ต้องเกรงใจโทรเข้ามาได้เลยนะ
่ ค่ะอ่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยววันนี้จะพาพาดูคันนี้ก่อน
อืม
ซึ่งคันนี้ก็เป็นรถสวยนะทุกคน แล้วก็ต้องบอกว่าคือออปชั่นมาเต็ม
ใช่ครับ อืม
แล้วก็ราคาหายไปเยอะมากๆแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นโฉม minor change ด้วย
ชมไม่ได้เชงดูหน้ากระจังเขา
เดี๋ยวบอกให้กล้องบอกรุ่นบอกปีกันก่อนค่ะ
อ่ะ โอเคครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับสองจุดสี่
ค่ะ
V นะครับ มาในปี สอง พันสิบแปด
ใช
นะครับแล้วก็เอ่อเป็นรถบ้านสีขาวรถยอดนิยมเลย
่
สียอดนิยมนะครับ
ใช่
คันนี้
คือต้องบอกงี้ก่อนว่าสีขาวเนี่ยถ้าคุณพี่ไปออกป้ายแดงคุณพี่ต้องเพิ่มเงินนะ
อือฮึ
ตอนนี้เหมือนจะเป็นทุกยี่ห้อแล้วนะ
อ่า
บางที่หมื่นห้าบางที่หมื่นหนึ่งแล้วแต่อะไรเงี้ยเนาะบางที่เจ็ดพันแล้วแต่แต่แบรนด์อืมใช่
อือฮึต้องต้องเพิ่มเพิ่ม เงินลงไป ซึ่งสีขาวของเจ้าตัว Fortuner เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์
ค่ะ
จะไม่ใช่ขาว
อือฮึ
ปกติจะเป็นขาวมุก
ใช่
นะครับ
คือจริงๆทุกยี่ห้อเขาเป็นขาวมุกหมด แต่ว่าสีของแบรนด์โตโยต้าเนี่ยเวลาไปจอดขาวเทียบกับแบรนด์อื่นอะมันจะเฉดมันจะเป็นคนละขาว
อือฮึ ใช่จะ
อ่า
ออก
เหลืองๆ
เหลืองๆหน่อย
<laughs> ออกเหลืองๆอุ้ย
ใช่ครับโทษทีครับ มีน่าจะ
เอฟซี โทรหาหรือเปล่า
เอาลูกค้า แป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวโทรกลับเนาะ
เดี๋ยวไว้ค่อยคุยใช่ครับ
อ่าเผื่อมีแบบแฟนคลับโทรหานะคะ
อืม
อ่ะต้องบอกก่อนว่าคันนี้เลขไมล์แค่เจ็ดหมื่นโล
ใช่
ราคาเหลือแค่ไม่เท่าไหร่ ฟรีดาวน์ได้ให้กล้องบอกราคาไปเลยไหมก่อนพาไปดูรถ
ฟรีดาวน์ได้ อ่ะ โอเคนะครับ ราคาคันนี้นะ ปกติตั้งอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คลิปนี้เราไม่ขายแล้วนะครับ ลดเลยนะ เหลือ เอ่อ ลดไป ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นค่ะ
นะ เหลือเพียง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ใช
แปด่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครซื้อสดก็ไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนคร่าวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทสูงสุด
หนึ่งหมื่นสี่พันใช่
แปดสิบสี่ งวดนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เออต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่ๆป้ายแดงก็ล้านกว่าเนาะตอนนี้เหลือแค่แบบแปดแสนแปดแสนกลางๆนะคะ
คุ้มจริงครับ อืม อืม แปดแสนกลางๆ ใช่ครับ
เลขไมล์ใช้ไปแค่เจ็ดหมื่นโลแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้น่าสนใจยังไงบ้าง
อืม ใช่
หนึ่งเลยได้เป็นรถสีขาว
อืม
สีขาวคือเป็นสีที่หลายคนตามหา นึก
คือเป็นสีที่ดูแลรักษาง่าย แล้วเป็นเวลาขับไปไหนอ่ะ คือถ้าถ้าถ้ามองในตอนกลางคืน เป็นสีที่ปลอดภัย
มันสีสว่างใช่
นะครับ ขับไปมีความสว่างของตัวสีเขา
ใช่
เนาะ
แล้วอีกอย่างก็คือแฟชั่นไหม นึกอะไรไม่ออกสีขาวไว้ก่อน
อืม ใช่นะครับ
<laughs> ขาวเสร็จดำอะไรประมาณนี้เนาะ
นะ โอเค
ก็อ่ะ
นะครับ เดี๋ยวให้ดู รอบๆดูด้านหน้า
รอบๆกันก่อนเนาะ
ของเขานะครับ
การนี่เลย
กระจังหน้าเป็นตัว minor change แล้วเป็นแบบนี้นะ สองจุดสี่ วี
เออคันนี้นะคะตัวโฉม minor change เนี่ยตัวเนี้ยจริงๆ โฉมแรกเลยที่เริ่มเป็นโฉมลักษณะเนี้ย
อือฮึ
ก็คือประมาณ สิบห้า สิบหก ตัวนั้นเขาจะเรียกเป็น New Fortuner คันนี้พอเป็นโฉม minor change เนี่ยก็ดูง่ายๆนะคะก็จะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อบันได
อืม
two-tone เป็นแบบนี้เนาะด้านข้างนะคะแล้วก็จะมีเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า
อืม ใช่ครับ
ถ้าเป็นโฉมก่อนหน้านี้เขาจะเป็นดิสหน้าแล้วก็ด้านหลังจะเป็นดัมเบรก
ดัมเบรก ใช่ครับ
สีสวยรอบคันนะทุกคนเดี๋ยวพาดู
ใช่
เดี๋ยวให้กล้องสตาร์ทเครื่องรถให้ดูกันก่อนแล้วก็
อืม อือฮึ
เดี๋ยวเราจะพาดูสภาพภายในรถกันนะคะว่า
ใช่ครับ
สภาพใหม่จริงๆ สภาพใหม่แล้วก็สวยเลยนะคะคันนี้ อ่า นี่เลย
ให้ดูห้องเครื่องเลยไหมหรือว่า
ดูห้องเครื่องเลยใช่ไหมได้อ่ะ
ใช่ครับ ตรงนี้
พาดูห้องเครื่องกันก่อนเลย นี่เลยนะคะ
เ
คานเดิมนะทุกคน
เดิมๆนะครับคานเดิมแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับนี่
แผ่นเพจนะคะ เดี๋ยวนะกล้องไม่โฟกัส
ของน็อตเดิมนะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง แผ่นเพจ ก็คือ สิบแปดจุดสิบแปด เนาะ
ใช่ครับนี่
หัวน็อตเดิม ให้ดูหัวน็อตก่อน
ใช่ครับ รอยไม้กวาดข้างในอยู่ครบนะครับนี่
อยู่ครบนะคะ
ตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต
นี้ ดูรอยดูรอยของเขายังอยู่เลย
อือฮะ
นะเป็นรอยลูกยางตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็โลโก้โตโยต้าตรงนี้อยู่ครบ
ใช่
นะ
เดิมหมดนะคะทุกคน
เดิมครับ
เครื่องก็ใหม่ๆขาวๆแบบนี้เลย
ข้างในใส่กิ้ง
ใช
นะครั่บเครื่องเดินนิ่งเป็น step เดียว
ใช่
นะ
สีแต้มทุกอย่างมาจากโรงงานเนี่ยคืออยู่ครบหมดนะ
ใช่ครับ
ตามท่อยางตามบริเวณจุดต่างๆนะคะ ก็คือถ่ายให้เห็นความเดิม เนี่ยอย่างที่กล้องพาดูเมื่อกี้ก็คือคันหน้าเนี่ยก็ยังมีรอยลูกยางอยู่นะคะแล้วพอไปมองตรงลูกยาง
อืม ใช่ ถูกต้องครับ ด้านบน
ลูกยางก็จะมีคราบเปื้อนติดอยู่เหมือนกันนะคะ
เออ
ก็เป็นปกติของรถที่มีผ่านการใช้งานมาเนาะ
ใช่ คือมันจะบอกได้ว่าไอ้คานพวกนี้เดิมๆไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าทำสีมา
ค่ะ ใช
ถ้าทำสีมาของใหม่กว่ามันจะใช้ระยะเวลาในการเกิดรอยพวกนี้ใช้เวลานาน
่ ใช่
นะครับถ้าเปลี่ยนมาใหม่ปุ๊บรอยพวกนี้จะไม่เหลือแล้ว
ใช่ อือฮะ
นะ ซึ่งคันนี้ปี สองพันสิบแปด
ค่ะ
นะแล้วก็ใช้น้อยจริงๆเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โล
ใช
นะครับ
่
คร่าวๆก็ตกเฉลี่ยเมื่อกี้คิดให้แหละ
ค่ะ
ประมาณปีละหมื่นโลเอง
ใช่
น้อยจริงๆนะครับถ้าปกติตามวารันตีศูนย์นะครับก็อยู่ที่สามปีหรือว่าหนึ่งแสนโล
น้อยมาก สามปี ใช่
เฉลี่ยก็ สามหมื่น กว่าโลนะครับอันนี้ใช้แค่หมื่นกว่าเอง
ใช่สามหมื่นกว่าโล ใช่
น้อยจริงๆนะครับคันนี้
น้อยมากทุกคนสภาพกริบเลย
อืม
เดี๋ยวพาไปดูภายในกัน เดี๋ยวกล้องขึ้นฝั่งนี้ก็ได้
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่หญิงพาเข้าฝั่งนี้นะคะ
โอเคครับ
เพราะว่า เออเดี๋ยวก่อนก่อนไปเดี๋ยวให้ดูก่อนค่าสีนะคะ หมดนู่นเลย สิบสี่ มีนา หกเก้า นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูภายในกัน คันนี้มีคิ้วกันศาสตร์มาให้หมดแล้วนะ อ่ะ แล้วก็นี่นะคะ ที่หญิงบอกว่าเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ
ใช่อันนี้กล้องปรับเบาะไฟฟ้าอยู่เนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลง
ใช่ถ้าเป็น ถ้าเป็นโฉมก่อนเชนอ่ะ
นะครับ
เขาจะให้แค่ฝั่งคนขับ แต่ว่าตัวเนี้ยก็คือให้ทั้งสองด้านเนาะ
อ่า มีให้ตรงนู้นมาแล้ว
แล้วก็ตัวเบาะนะคะ สภาพใหม่ไม่มีซุดนะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ
ยังแน่นอยู่นะครับทุกคน
ยังแน่น ใช
แน่นมากนะครับ
่
นี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้เลย
อ่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ แล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องถอยหลังให้นะคะ โฉมนี้ยังไม่ได้ให้เป็นตัวกล้องรอบคัน แล้วก็มี
อืม
navigator ให้เนาะ
ใช่ครับ
แอร์เป็นอัตโนมัติหมดแล้ว ตัวนี้เป็นที่วางที่วางแก้วนะปิดได้ปกตินะคะเกียร์ออโต้
ที่วางแก้ว ใช่ครับ
แล้วก็ตัวโฉม change สวิตช์เนี่ยจะมาอยู่บริเวณนี้แหละ ถ้าเป็นโฉมก่อน change นะ สวิตช์พวกนี้จะไปอยู่ฝั่งเขาเรียกอะไรขวามือปะ
ใช่
ขวามือคนขับนะคะ
อยู่อยู่ประมาณตรงนี้
ใช
นี่ที่ก่ล้องชี้ให้ตรงนี้นะครับ
ใช่ ใช่ พวงมาลัย multifunction ค่ะ
นี่
นี่
อันนี้นะครับ แล้วก็มี paddle shift ด้านหลังมาให้แล้ว
ใช่ ซ้ายขวาเลยพาดูเลขไมล์นิดนึง
นะครับ
จุดไฮไลท์เลยนะพลาดไม่ได้นะคะ
นี่ ซูมให้เห็นกันชัดๆนะ เจ็ดหมื่นสองพัน กว่ากิโลนะครับ
ใช
นี่คัน่นี้ ซึ่งเป็น
เช็คศูนย์โตโยต้า
รถ เช็คศูนย์โตโยต้านี่อาจจะ
อืมชัดเจน
โฟกัส
ชัดเห็นไหม
ช้านิดหนึ่ง
เห็นปะนะช่วยถือนะ
เห็นเห็นอยู่ครับ อ่ะ ได้ครับ
อ่ะ ชัดเจนนะคะทุกคน
อันนี้ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วนะ เอารถเข้าศูนย์ตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
นี่ระยะครั้งที่ไปเช็คมา เจ็ดสองเจ็ดหกห้า นะครับ
ค่ะ
ครั้งถัดไปก็ แปดสองเจ็ดหกห้า อีก หนึ่งหมื่น
อ๋อ
โลเลย
ก็คือคันนี้เราไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้แล้วด้วยนะคะทุกคน
นะครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
หนึ่งหมื่นกิโลเมตรกันไปเลย
นะ จัดโปรโมชั่นจุกๆนะครับ
ใช่
อันนี้ก็คือใบเสร็จที่
ที่เข้าศูนย์
ไปเข้าศูนย์มานะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็อันนี้
เป็นศูนย์โตโยต้านะคะ
รายการ
ก็อันนี้เราจะไม่ได้ถ่ายให้ดูแบบรายละเอียดนะ
ใช่ครับ
ก็คือใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็
อืม
inbox เข้ามาได้นะคะ
ใช่
ก็เป็นไลน์แอดที่อยู่ด้านล่าง
น้ำมัน เครื่องอะไรต่างๆ ตรวจสอบเช็คมาละเอียดเลย
ค่ะ
นะครับ ทักเข้ามาดู เออ ทักเข้ามาแล้วอยากให้กล้องถ่ายรูปส่วนไหนเพิ่มเติมบอกกล้องได้เลย
ใช่ ใช่
นะครับ อันนี้
ก็โทรเข้ามาหากล้องก็ได้นะคะถ้าเป็นเบอร์หญิงเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไลน์แอดเนี่ยจะเป็นทั้งหญิงกับกล้องตอบเนาะ
อือฮึ อ่าใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน
คู่มือ
นะครับ อยู่
รถบ้านเอกสารครบ
นะครับ อันนี้
ค่ะ
แบบนี้เลยนะครับ อันนี้รถบ้านแท้นะทุกคน
ครบ จ้ะ
นะ ซึ่ง
ชัดเจน
เฮียไม่ได้เล่นรถประมูลนะครับ นะ บอกได้เลย ซึ่ง คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำ
ใช
นะครับเอาไปใช้ไม่ผิดหวัง
่ ใช
นะ
่
ถ้าเชื่อเฮียได้รถดีไปใช้แน่นอน
ค่ะ
นะครับ เนาะเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูตอนหลังกัน
ได้นะครับ
ค่ะ
มีฝ้าเพดาน
ฝ้าเพดานไม่มีรอย
สะอาดมากนะคันนี้
ใหม่ๆแบบนี้เลยทุกคนค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ให้ดับเครื่องก่อนไหม
ดับเครื่องก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
สวยๆแบบนี้นะคะ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ นี่สภาพเบาะตอนหลัง ไม่จริงๆยังแน่นอ่ยู่เลยนะครับทุกคน
ใช ค่ะ
พ่อแม่ลูกนะ นั่งกันไป ห้าหก คนนะครับ ตรงนี้มีที่วางแก้วให้
ใช
นะครับ
่
ครบครัน ถ้าใครมีเด็กน้อยนะครับใช้รถซีดาน
ค่ะ อือฮึ
ห้าที่นั่งมันดูอึดอัด
ค่ะ
สามารถติดตั้งคาร์ซีทตรงนี้ได้นะครับ
ใช่มีช่องอยู่
สองสองช่อง เอ่อ สองเบาะ
มีช่องอยู่นะ
นะครับ นี่ ตรงนี้ก็มีที่ปลั๊กเสียบไฟฟ้าให้
ค่ะ
นะครับ เป็นปลั๊กบ้านนะครับ แล้วก็
อือฮะ
พวกช่อง power outlet นะครับ เสียบปลั๊กต่างๆได้
ค่ะ ครบหมดนะ
ครบฝ้าเพดานอยู่สะอาดนะครับคันนี้
ค่ะ
โอ้ไม่จริงๆเลขใหม่ก็น้อยนะ
ใหม่มากอืมใช่
สุดยอด
ใครได้ไปสุดคุ้มเลยนะ
อืม
ฟรีดาวได้เนาะกล้องเนาะ
ฟรีดาวน์ได้ครับ ผ่อนคร่าวๆประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาท
หนึ่งหมื่นสี่พัน
นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน
โชว์ฝาท้ายไฟฟ้านิดนึง
อันนี้
เขามีฝาท้ายไฟฟ้าให้นะทุกคน
อืม
ถ้าเป็นตัวเริ่มอ่ะเขาจะไม่ให้ฝาท้ายไฟฟ้าแต่ถ้าเป็นตัวตัวท็อปตัว
อืม
V เนี่ยให้ฝาท้ายไฟฟ้า
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาดูหัวน็อตด้านท้ายนิดนึงเพื่อความสบายใจเผื่อว่า
อืม
เอฟ ซี เราอยู่ไกลนะคะคือคันนี้ตะเข็บเดิมๆนะคะไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีพลิกคว่ำนะ
ถูกต้องครับ
ไม่เคยมีน้ำท่วมด้วย
ด้านหลังก็วางของสัมภาระได้นะครับสไตล์ของ
ค่ะ
Fortuner ก็คือจะพับเบาะตรงนี้แล้วก็ห้อยด้านข้าง
ห้อยใช่
นะครับ อันนี้ฝาท้ายไฟฟ้า
ค่ะ
นะ ไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้แล้วนะครับ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะคันนี้
ใช่
สีขาวรอบคันเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวให้
คือ จริงๆต้องบอกว่า
อือฮึ
เอ่อ Fortuner เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่ดูแลรักษาง่ายเนาะ
อือฮึ ใช่ครับ
ก็เลยทำให้คนไทยอ่ะชอบ
อืม
เพราะว่าคนไทยจะชอบรู้สึกว่า เฮ้ยซื้อครั้งหนึ่งเนี่ยฉันจะต้องใช้ยาว
อืม ใช่
ฉันก็ซื้อ Fortuner ดีกว่า
แล้วอีกหนึ่งอย่าง
อือฮะ
ที่ ลืมไม่ได้
อ๋อเรายังไม่ได้บอก <laughs>
นะ คันนี้ครับนะเป็นรถใช้น้อยแต่คันนี้ได้เปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อย เป็นยางมิช่ลินเลยนะครับ
ใช ค่ะ
ปี สองพันยี่สิบห้า ดูดอกของเขาสะพาน
ดอกเต็มๆแบบนี้เลยนะทุกคนอืม
โอ้ยังหนา ดอกยังนุ่มๆอยู่เลยนะครับทุกคน
ค่ะ เดี๋ยวหาปียางก่อนอันนี้เป็นมิชลินนะทุกคน
นี่ อ่ะปียางอันนี้ ปียางอยู่ตรงนี้อันนี้ให้ดู
เดี๋ยวขอให้ดูมิชลินก่อนใช่
มิชลินตรงนี้นี่
แล้วก็ปียางนี่ให้ดูให้ครบให้ละเอียดเลยเผื่อว่า
แล้วก็ปียางอยู่ตรงนี้ ยี่ ใช่
เอฟ ซี อยู่ไกลนะคะ
ถูกต้องครับ
ล้อลอยไม่มีรอย
ไม่ ไม่ถูกนะมิชลิน
โหต้องมีสองสามหมื่นนะเออ
สองสามหมื่นได้เลยนะครับ สอง
ชุดนี้ก็ได้ ได้ไปเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ให้กล้องย้ำราคาให้อีกทีนึงค่ะ
ได้ครับนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับ
ค่ะ
Fortuner สองจุด สี่ V นะคันนี้มาในปี
ค่ะ
สองพันสิบแปด
ใช่
ราคาปกตินะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ วันนี้ลดพิเศษไปเลย ห้าหมื่น บาทนะครับ เหลือเพียง
ค่ะ
แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดก็ไม่มีแวต
ใช่
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ซื้อจากไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ
ค่ะ
ผ่อนคร่าวๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะสูงสุด
ใช
แปดสิบ่สี่ งวด ครับ
ใช่เลย
อยากให้ทุกคนเอาไปใช้จริงๆนะ เป็นรถบ้านได้สีขาว
ค่ะ
สียอดนิยมนะครับ
ใช่
ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า กันเลยนะ สี่เส้นนะครับ
ค่ะ
นี่ชุดนี้ก็ สองสามหมื่น
ใช
แล้วก็ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้อีก
่
หนึ่งหมื่น โล
หนึ่งหมื่นโล
นะครับโหของแถมจัดหนักจัดเต็มจริงๆ
ค่ะ ใช
นะครั่บ คันนี้
อ่ะใครสนใจให้กล้องย้ำเบอร์โทรอีกทีนึงก่อนจะจากลา
ฝากไว้ด้วย อ่ะได้ครับ โทรหากล้องได้เลยนะสนใจคันนี้อยากจะจับจองหรือว่าอยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับเบอร์ที่
ค่ะ
ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ เก้า หก สาม ห้า เก้า นะครับโทรเข้ามาที่เบอร์กล้องได้เลยนะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะก็ยังไงวันนี้หญิงกับก้องคงต้องขอตัวไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็รถสวยๆคันใหม่คันหน้านะคะฝากก้องแล้วก็ร้าน
ใช่ครับ
สิบเก้า โพธิ์ศรีทองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะชื่อนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยเนาะวันนี้ไปก่อนเนาะ
ใช่ด้วยครับ ใช่ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ